เหตุใดในชาตินี้คุณมีบ้านใหญ่โต ก็เพราะว่าคุณเคยถวายข้าวสารเข้าวัดในชาติก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินมีแนวทางของอาจารย์เซียนขานะคะ ของปู่เพชรเงินนาคราชของย่าโกมินมาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมนะคะ งวดนี้ปู่ก็บอกว่า1,000,000%อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดู3ตัว2ตัวเน้นๆของอาจารย์เซียนขากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังอาจารย์พูดว่าความฝันต่องวดของอาจารย์นะคะ แล้วก็ตัวเลขในวันทำพิธีนะคะ แล้วก็ความฝันโค้งสุดท้ายของอาจารย์เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวเลขของอาจารย์ฝันต่องวดแอดไม่ได้ลงนะคะแอดรอมาลงคลิปเดียวเลย รวมคลิปนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ฝันต่องวดวันทำพิธีแล้วก็ฝันโค้งสุดท้ายนะคะแอดจะเอามารวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะไปฟังอาจารย์พูดพร้อมกันนะคะงวดที่แล้วใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยค่ะท่านผู้ชม ใครที่รอตัวเลขของอาจารย์เซียนขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังอาจารย์พูดพร้อมกันนะคะ ใครดูจบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะแอดก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ ใครที่ติดตามทิพย์นาคาแล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเจอทิพย์นาคาดูไม่ทัน ฟังไม่ทัน แคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นโชคได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ FC สวัสดีครับคุณทิพย์นาคาครับม้วนเดียวจบเลยเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับถ้าวันมาออกเลย
วันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ
ก็
อาจารย์เนาะ
FC ของทิพย์นาคาก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวเลข มันต่องวด ปู่มาเขียนให้ผม ยังไม่ทราบกัน ผมจะบอกนะครับว่า ฝันต่องวดของผมก็คือ80316นะครับปู่เขียนให้ แล้วก็ปู่ท่านบอกว่าให้ไปซื้อ44มาให้ปู่ด้วยอันนี้เป็นปริศนานะครับ ส่วนเลข ทำพิธีวันที่28เนาะก็คือ093และก็47นี่ครับ เลขทั้งหมดทั้งมวลของงวดประจำวันที่1ก็มีประมาณนี้นะครับ FC แต่เมื่อคืนนี้ฝันล่าสุด มี คนเอาเหรียญพระเหรียญมาให้ผมส่องเขาบอกว่ามีตัวเลขอยู่ในเหรียญ ให้ส่องดูผมก็ส่องเข้าไปในเหรียญพระผมมองเห็นเป็น AIA นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขอะไร แต่ส่วนตัวผมแล้วผมตี818ให้ FC ไปพิจารณานะครับ AIA ว่ามันเป็นตัวเลขอะไร แต่สำหรับงวดนี้ผมจะให้ทางช่องหรือทุกช่องที่มาสัมภาษณ์ผมเป็นงวดสุดท้ายนะครับเพราะผมจะได้เข้าพรรษา ผมจะได้พาปู่รักษาศีลก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ ออกพรรษาเนาะคุณทิพย์นาคาเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์ออกพรรษาเจออาจารย์อีกรอบหนึ่งนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หยุดให้แนวทางนะครับเพียงแต่ว่าหยุด3 เดือนเพราะว่าปฏิบัติธรรม รักษาศีลพาองค์ปู่เพชรเงินรักษาศีล ก็ออกพรรษาแล้วจะได้ยินเสียงผมอีกครั้งหนึ่งก็จะให้ โชคลาภกันอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังออกพรรษาสำหรับงวดนี้แนวทางของผม ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละเด้อ คุณทิพย์นาคาและ FC ก็ฟังอีกครั้งนะครับเลขทั้งหมดทั้งมวล ปู่เขียนให้5ตัวก็คือ80316อันนี้ท่านทิ้งไว้ให้ต่องวดนะครับส่วนเลขปริศนาที่ท่านบอกให้ไปซื้อให้ท่านก็คือ44ส่วนเลขทำพิธี ก็คือ903อย่าลืมนะครับเลข1ของปู่เป็น7นะครับเลข6เป็น9เลข9เป็น6นะครับ ส่วนเลขล่างเลขทำพิธีก็คือ47นะครับ หรือ74นั่นแหละครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้เด้อ FC สำหรับคุณทิพย์นาคาก็ขยายความให้ FC ดูเด้อว่ามันเป็นเลขประมาณนี้ โอเคนะครับ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์คะ093ใช่ไหมคะหรือว่า903เนี่ยอาจารย์มันจะ เป็น0405ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ถ้า03มันเข้าโครงการผมก็เคยเตือนว่า ให้ขยับเป็น04หรือ05ก็ได้ ฟังดีๆนะครับ FC ถ้าเลข03เข้าโครงการหรือลอตเตอรี่ไม่มีขายแล้วเราก็ไปซื้อ04 05อันนี้ก็ให้ขยับแต้มไปได้หรือบางคนไม่ชอบ05อาจจะซื้อ02ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่จะดุลพินิจของแต่ละคนเนาะ นี่แหละครับ บอกว่าถ้าเลขให้ไปแล้ว903มัน ไม่มีขายก็902 904 905อันนี้ก็ขยับไปก็มีประมาณนี้ครับ ไม่เยอะครับเอาจริงแล้วให้มองที่เลข5ตัว มองดีๆนะครับเลข5ตัว แล้วแต่ใครจะชอบชุดหน้าหรือชุดหลังให้มองดีๆนะครับ เดี๋ยวคุณทิพย์นาคาก็ไปขยายความให้ FC ดูก็แล้วกันครับ
โอเคได้ค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ของทิพย์นาคานะคะเดี๋ยวยังไงทิพย์นาคาก็จะไป เขียนแล้วก็บอก FC อีกทีหนึ่งนะคะเนาะไปแจ้งอีกทีหนึ่งว่าตัวเลข ที่อาจารย์ให้มานะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวทิพย์นาคาจะไปเขียนให้ FC ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อาจารย์เนาะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดี วันนี้ขอให้ ตัวเลขที่ผมให้ไปขอให้เป็นโชคเป็นลาภได้มีเงินทองก่อนเข้าพรรษาได้มีเงินไปทำบุญกันขอให้ทุกท่านสมปรารถนาทุกคนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะท่านผู้ชมเนาะก็ได้ฟังอาจารย์พูดพร้อมกันแล้วนะคะ ตัวเลขของอาจารย์นะคะ ฝันต่องวด 80316 แล้วก็ปู่บอกว่าไปให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้คือ 44 นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของอาจารย์นะคะ ความฝันต่องวดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนที่เห็น ข้างล่างนะคะแอดแยกให้ทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเลขของอาจารย์เยอะนะคะท่านผู้ชมแอดแยกให้ดูเฉยๆนะคะเนาะตัวเลขของอาจารย์ก็มีเพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนวันทำพิธีนะคะ 093 แล้วก็ 74 นะคะท่านผู้ชม แอดก็มาแยกให้นะคะทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัว วันทำพิธีมีแค่ 093 แล้วก็ 74 นะคะท่านผู้ชมเนาะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าตัวเลขของอาจารย์เยอะไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขแอดแยกให้นะคะแอดแยก 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวให้นะคะ ตัวเลขของอาจารย์มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขของอาจารย์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมเนาะไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมแอดแจงให้ 3 ตัว แล้วก็ 2 ตัวแยกให้มันก็เลยเหมือนเยอะนะคะ ตัวเลขในวันทำพิธี กับฝันต่องวดของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอด ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไงแอดก็ขอแอดจะเอามาลงให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดขออวยพรให้ FC ของทิพย์นะคะ มีโชค มีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโชคๆหมันๆรวยๆเฮงๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ